สวัสดีทุกคนนะครับ ในนี้ก็ดู Blue Archive ใหม่ <laughs> โอเค ไม่รู้ว่าเสียงฝนโอเสียงฝนเริ่มหยุดตกแล้ว เสียงฟ้าร้องมันจะเข้าไหมแต่ถ้าผมไถตอนไม่ใกล้ตอนเที่ยงนี่คือ ฟ้าร้องไม่หยุดไม่หย่อน ฟ้าผ่าเนี่ย <laughs> บอกเลยถ้าเป็นแบบนั้นผมคงไม่น่าไหวเลย ผมกูตกใจ ตกใจเลยที่ฟ้าเลยมันเอาใจสั่งเถอะ <coughs> ถ้าฟ้าร้องปกติก็ถือคำอะไรคิดก็ถือว่าเป็นโมเมนต์อย่างนี้แล้วกัน โอเค จบนั้นไปต่อเลย ในถ้ำแครอท2เอ้ยไม่ใช่ถ้ำแคมานอ2 <coughs> นี่คือฟอสทรีขอโทษนะฉันรอเนี่ยงานตอนดูไม่ตื่นเลยกระต่ายผ่านจนมินิมานไปแล้ว นี่คือฟอฉันก็ด้วยถนนเผยจุดซ่อนตัวอย่างไม่น่าเชื่อเลย ตอนนี้คงยิงสนับสนุนไม่ให้ไม่ได้ นี่คือฟอกทู ตอนนี้กระต่ายกำลังพยายามห้อยตัวลงมาที่ถึงต้นออสการ์แล้วค่ะ แผนป้องกันที่เตรียม ไว้ใช้ไม่ได้แล้วเขาต้องตั้งหลักใหม่ รับทราบ เพราะมัน จะตั้งแนวรบป้องกันและรับมือให้เอง ฟอสทูให้ไปสมทบกับสมาชิกคนอื่นตามแผนการแล้วออกตามเคมปฏิบัติการไปหาทางล่าถอย ฟอสทูทุกคนฟังอยู่หรือเปล่า การสื่อสารขัดข้องงั้นเหรอ เกิดระเบิดรุนแรงตั้งขนาดนั้น ก็ไม่แปลกที่สายสัญญาณตั้งไม่เสถียรเลยไปไรทีนะ อาจจะโชคดีสักด้วยซ้ำที่ไม่ต้องพูดอะไรที่ไม่จำเป็นกับสมาชิกเอาเว้ย งั้นก็ไปเริ่มกันการโจมตีครั้งสุดท้ายกันเลย ดูที่มันจะมีจำได้มันจะมีสักคัตซีน โอ้ไม่แรงเถื่อนเลย แล้วมันไทย ใจลงมาถึงแล้ว คุณครูเป็นยังไงบ้างครับ ครูถูมันลงมาเหมือนเป็น สัมภาระเลยนะ <laughs> เดี๋ยวขนาดเดี๋ยว นี่หัวเธอทำอะไรครูเนี่ยมัดครูเป็นข้าวของเลยวะ <laughs> ดีนะค่ะที่ครูไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนอะแต่เธอทำครูขนาดนี้เลยเหรอมันครูเป็นสัมภาระเลย ได้ไม่ถูกแต่ลงมาถึงแล้ว ห้องปฏิบัติการที่เป็นจุดหมายของเราอยู่ข้างหน้านั่นใช่ไหม ใช่ ถ้าต้องไปตามทางเดินนี้ ก็จะเจอห้องปฏิบัติการที่เป็นส่วนลึกที่สุดของไซโลแล้วแหละ ถึงจะตัดป่าฝ่ายตรงข้ามไปได้หมดแล้ว แต่อย่างน้อยก็อาจจะมีอุปกรณ์ป้องกันหลงเหลืออยู่ยังไงก็อย่าเพิ่งชะล่าใจกันนะคะ เอาละเช็คอาวุธกันอีกครั้ง แล้วก็ โอ้ ฝีมือดีไม่เบาเลยนะหัวหน้ากองคือ ซึคิโยกิ รุ่นพี่ดูกิโนะ ดูผลการต่อสู้ที่เกิดขึ้น ตรงชั้นข้างบนแล้วหรือยังคะ ชัยชนะอยู่ในมือของพวกฉันแล้วค่ะไม่ต้องฝืนแข็งข้อแล้วยอมแพ้แต่โดยดีเถอะนะคะ เปล่ามันตรงข้ามกันเลย พวกฉันชนะแล้วสงครามนี้ตั้งแต่วินาทีที่มาถึงไซโลก่อนแล้ว หมายความว่ายังไง ระเบิดว่าติด ตอนนี้ปุ่มระเบิดตัวเองทันทีของหัวเราะ ANTIOCH อยู่ในกำมือของฉัน วินาทีที่เธอเข้ามาในห้องปฏิบัติการ ฉันจะกดปุ่มทันที ถ้าหัวล้มระเบิดในพื้นที่ปิดสนิทแบบนี้ทุกคนที่นี่ก็จะต้องตายแต่ถึงยังไงปฏิบัติการก็จะสำเร็จ นี่มันปฏิบัติการพีชีพนี่หว่า <coughs> แต่นุ่งพี่เองก็จะตายไปด้วยนะคะ ชีวิตของฉันมันไม่สำคัญหรอก ทั้งคือ NRT ที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อปฏิบัติการ ถ้าเสียรายชีวิตนักนักนะก็ พวกเธอก็กลับไปซะเถอะ นี่คือความหวังดีสุดท้ายในฐานะของรุ่นพี่อย่างฉัน คุณครูคะ ยังไม่ อยากล้มเลิกใช่ไหม ค่ะ หัวฉันก็จะทำได้ทุกอย่างเพื่อปฏิบัติการเหมือนกันค่ะ งั้นก็หมายกันเลย คิดว่ามาขู่กันแบบนี้แล้วจะทำให้เรากลัวตอนหัวหดแล้วก็หนีไปเลยงั้นเหรอ ปุ่มระเบิดน่าสนุกแบบนั้นน่ะฉันไม่ยอมให้ใครมาก้นก่อนฉันนอนหรอก <laughs> เพื่ออนาคตของ ART แล้ว ฉันจะไม่ถอยไปจากที่นี่ ทุกคน เพิ่งกันน้ำมัน กองทหารนมิตรจะบุกเข้าไปยังห้องปฏิบัติการเดี๋ยวนี้ฮะ <coughs> เรามาถึงขนาดนี้จะยอมแพ้ก็ไม่ได้ ในฉาก cutscene ที่ มาดูอยู่ตอนไหน อันนี้คือผมเคยดูอยู่
作戦開始。
น่าจะยัง <laughs>
ポジション変更します。
แต่บทเลยเพลงระดับมันแน่นอน
無意味な抵抗です。
โอ้โหเสียงปืนโคตรดัง
感度良好。突入を開始します。無意味な抵抗です。少し本気を出します。やっぱり私は何もできないゴミくずなんだ。無意味な抵抗です。
これは痛いぞ。
無意味な抵抗です。
โอ้โหโอ้แล้วคือมันเป็นนี้เลยอ่ะ
下がってください。もう我慢できない。
เป็น
ポジションを変更します。
วิธีต้องมุมมองดูดิ มุมมองไม่เหมือนที่เราเคยเล่นเลยเนี่ย
ポジション変更します。
โอ้โหเปลี่ยนมุมมองเหรออ้าวหมดแล้ว
クリア。
แล้วอะไร
前進します。
โอเค
クリア。
โอเคเคลียร์ ต่อไป ตอนสุดท้ายใช่ไหม มีอะไรอีกไหม ดูไปก่อนที่ <laughs> เมื่อวานและวันพรุ่งนี้ ตอน เดี๋ยวนะ เพื่อความแน่ใจว่านี่ที่จะเป็นตอนสุดท้าย อ้าวเสีย <laughs> ผมไม่ได้กดนี่โอเคอะ มีอีกว่ะกูรู้ว่ามีแค่นี้ คง หรือว่าเขาเพิ่มมาใหม่อันนี้ผมไม่รู้แหละ ใช่แต่เราคงจะไม่สู้กับนุ่งพี่ตอนเนี้ย วันนะบอกคุณนี่ ไม่แรงเชื่อจำหน้ากูเลย คำเตือนคำเตือน ระบบ ซุ่มโจมตีผู้บุกรุกอัตโนมัติไม่ทำงาน เจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยในเซโร ทำการปิดกำแพงดักและทำ ในเอกสารลับต่อไปจะวิเคราะห์ผู้บุกรุกและรับมือ ฉันยังอยู่ที่นี่ไปเพื่ออะไรกันนะ ฉันก็แค่ ทำตามคำสั่งเพื่อฟื้นฟูสถาบัน SRT กลับมาก็เท่านั้น เริ่มคิดแล้ว เหมือนจะเริ่มคิดแล้วว่ามาทำอะไรที่ แล้วทำไมถึงได้มาถือปุ่มระเบิดตัวเองอยู่ในที่แห่งนี้กันด้วยนะ เดี๋ยวให้ทราบอีกครั้งออกคำสั่งเตรียม C หรือ Z <coughs> เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในไซโลทำการปิดกำแพงดักและทำลาย อ้าว ใช่ไม่เห็นต้องคิดให้มันยาก มากความนักเลย จัดการเฉพาะเรื่องที่จำเป็นเพื่อให้ปฏิบัติการสำเร็จแล้วทิ้งที่เหลือไปอย่างที่ทำมาตลอด เป้าหมายของปฏิบัติการนี้ คือการระเบิดหัวรบ นอนนานเลยล่ะชิท่า ฮะ เอา ฟังโฟทำไมถึงมันที่นี่ได้ ฉันต้องลงพูดนุ่นน้อยแล้วออกมาทางท่อระบายอากาศก็เลยมาช้าหน่อยละ โอ้โหแล้วเพลงเป็นนี้ด้วย ถ้าทาง KW แต่ไม่ถูกทำใดแม้แต่อยู่ในกรณีฉุกเฉินนะ โอ้ย ยายชากิโตลีพอเห็นว่าฉันล้มลงไปแล้วก่อนนั้นจะยิงเข้าที่ห้องที่ท้องอีกทั้งตั้งสา ห้านั่นแน่ ก็คนล้มมันต้องซ้ำ ได้ยินมาบ่อยอะไรเนี่ย ฉันเคยสอนไว้ว่าให้จัดการอีไฟตรงว่าจะไม่ขยับตัวก็จริงแต่แบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ ก็ถ้าแต่ ก็แต่ฉันชนะแต่กับศัตรูที่ลงไปนอน พับกับพื้นแล้วบางทีอาจจะโดนตบตีสวนแล้วไม่รู้ตัวก็ได้นี่นะ ยิ่งต่อสู้ในอาคารยิ่งต้องรอบคอบให้ดีๆเลย ชากิตังทำหน้าที่ได้ดีสมกับ ที่เป็นแนวหน้าแล้วล่ะ อย่าหัวร้อนให้มันมากนักเลยนะ ทำไมล่ะ ทำไมไม่กลับไปกันนะ ก็หัวหน้ากองของเราอยู่ที่นี่ไง ฉันสั่งไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าถ้าศัตรูฝ่าแนวป้องกันมาได้ก็ไม่ต้องกลับมาแล้วให้ขึ้นไปข้างบนเลย โดกิโนะเธอต้องรับผิดชอบโดยการระเบิดหัวลงในตอนที่หัวเราไม่อยู่นะสิ ไม่รู้หรอกว่าเธอเองอาจจะไม่รอดกลับไปนะ เดี๋ยวพูดอะไรที่ไม่จำเป็น เป็นต่อปฏิบัติการได้แล้ว พวกเธอไม่จำเป็นต้องรู้ พวกเราต้องรู้สิ ก่อนที่จะมันเป็นหัวหน้ากองทหารฟอกลูกิโนะเป็นเพื่อนของพวกเรามาก่อนนะ เธอแต่กระโดดลง เธอแต่กระโดดลงไปในบ่อเรื่องคนเดียวที่เพื่อรับผิดชอบในสิ่งที่เพื่อนๆทำร่วมกันมาได้ยังไง พวกเราไม่รอให้ทำอย่างนั้นหรอก พูดอะไรไม่สมกับเป็นหน่วยรบพิเศษชำนาญการเลยล่ะ การตัดสินใจเรื่องนั้นน่ะไม่ได้เป็นหัวหน้าที่ของสมาชิกแต่ละคนแต่เป็นของคนที่ต้องรับผิดชอบ ลูกิโนะ ปฏิบัติการนี้มันล้มเหลวตั้งแต่แรกแล้วล่ะ มือของพวกเราต้องแปดเปื้อนมากเกินไปเพราะความชอบธรรมในการฟื้นฟู XRT ถึงจะยากที่จะพูดถึงความยุติธรรมของ XRT ด้วยมือที่แปดเปื้อนนี้ก็เถอะ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้อยาก เพิ่มความอัปยศให้กับตัวเองด้วยการทิ้งความรับผิดชอบและทิ้งให้เพื่อนต้องมาเสียสละหรอกนะ และก็ไม่อยากผลักความรับผิดชอบ ให้ไปให้พวกรุ่นน้องด้วย เรารับผิดชอบต่อมลทินนี้เสียเอง แล้วปล่อยเด็กๆพวกนั้นไปเถอะนะ ใช่ ใช่ โอ้ ทุนดานนี่ ก็เพื่อการฟื้นฟูสถาบัน SRT โอ้เพื่อนกันไม่ทิ้งกันวะ แต่ ไป เอาแน่ <coughs> รุ่นน้องกับรุ่นพี่ กระต่ายสู้กับจิ้งจอกว่ะโอ้ มาแล้วว่ะ <coughs> กระต่ายรุ่นน้อง มาสู้กับรุ่นพี่ จิ้งจอก การต่อสู้ครั้งไทยนะ ศึกนี้ศึกชี้ชะตา
ですか？
มาเลย
次の敵はどこですか？
แสดงให้รุ่นพี่รู้
ポジション変更します。これだからやめられない。ドローン稼働。援護お願いします。
โอ้ย โอ้ยไม่สตันด้วย
援護します。
แล้วเอา
これだからやめられない。
เอา โอ้โห
総員、衝撃に注意してください。
สตัน
援護します。
โอเคไปแล้วคุณดูไหม น็อกหนึ่งสอง เฮ้ยไม่ใช่ อ๋อ
ハーネスの準備完了。
สไน
無意味な抵抗です。
ล้ม
これは痛いぞ。
น็อกสอง
無意味な抵抗です。私のことなんて気にしないでください。
น็อกสาม
待ってください。
เดิน อะไรวะ
無意味な抵抗です。
ดูกินน็อกโอเค กันน้ำเย็น
ねえ、援護します。閃光弾投下します。本気を出します。
โอ้ยเราก็จะ
これは痛いぞ。私のことなんて気にしないでください。援護します。
เรียบร้อยหมดตี้
私のことはお気になさらず。
มีต่อไหม อ๋อ แรงกระแทกทำให้อุปกรณ์จุดระเบิด เหรอ อ๋อขวาไว้ได้เอ้า หัวเลยขวาได้เลยขวาได้ไว้ได้แล้วรับทราบ มัวหาไปทางไหนนะหัวหน้ากองคือซึคินูเกะ ขวาตรงข้างโนทางนี้นะ ยังมีช่องโหว่เหมือนเดิมเลยทีนะ ถ้าเป็นการสอบของ SRT คนโดนหักคะแนนไปแล้ว ถ้าเป็นการสอบก็คงอย่างนั้นแหละ นั่น แต่ที่นี่ไม่ใช่สนามสอบแต่เป็นสนามต่อสู้แห่งความเป็นจริง และในความเป็นจริงความยุติธรรมก็เอาชนะได้ทุกเมื่อค่ะ ในความเป็นจริงความยุติธรรมเอาชนะได้ทุกเมื่องั้นเหรอ ถ้าตนังถ้าจักการในโลกมันเรียบง่ายขนาดนั้นมันคงไม่เกิดปัญหาถึงตรงจุดนี้หรอก แท้จริงแล้วความเป็นจริงน่ะ ทรยศความคาดหวังเสมอต่างหาก ฟอทอ ฮะ เสียงนี่มันหรือว่าจะเป็นระเบิดแสง แล้วก็อีกอย่าง ฮะ อุ้ย ลุงพี่พูดถูกด้วยนะคะ เพราะเมื่อใช้หัวกระแทกก่อนที่จะถึงปืนก็ มือ ถึงมืออ่อนออกก่อนลดความเร็วตอบสนองได้ 0.5 วินาทีเลยค่ะ ช่วยปลดอาวุธด้วยค่ะฟ็อกวัน เฮ้ย ปกติเธอเป็นรุ่นน้องที่เชื่อฟังรุ่นพี่มาตลอดแล้วทำไมครั้งนี้ถึงไม่ลองฟังกันนะ หมายความว่ายังไงเหรอคะ ที่ฉันบอกว่าถ้าเข้ามาในห้องปฏิบัติการแล้วฉันจะระเบิดหัวรถไง ฉันไม่ได้พูดขู่ไปเรื่อยเรื่อยหรอกนะ ที่ฉันยังอยู่ตรงนี้ เพราะฉันเตรียมใจไว้แล้วว่าจะเสีย สละชีวิต นี่เธอคิดอะไร กันแน่ ถึงได้คิดจะทำปฏิบัติการนี้ ก็เพราะว่าฉันไม่คิดว่า หุ่นนุ่มเพศจะทำให้หัวฉันตายจริงๆยังไงล่ะคะ นุ่มพี่เคยบอกไว้นี่คะ ว่าต่อให้มือของตัวเองต้องแปดเปื้อน แต่การฟื้นฟูสถาบัน XRT กลับมาก็เป็นการทำเพื่อเด็กๆรุ่นหลัง รุ่นพี่ที่ล้มเลิกความตั้งใจในความเป็นจริง ฝากทุกความ คาดหวังไว้กับอนาคตและสละชีวิตของตัวเอง จะไม่เชื่อว่ารุ่นพี่คนนี้ จะสังหารรุ่นน้องที่เป็นอนาคตของ XRT ได้ลงคอหรอกค่ะ ถ้าเป็นคนสาดความ ข่มลงบนความฝันที่แสงหวานของเธอหัวเธอ และส่องให้เห็นความมืดมนของสังคมแท้ๆแล้วก็ย้ำครั้งแล้วครั้งเล่าว่าชัยชนะที่สกปรกยังดีกว่าความพ่ายแพ้ที่มีเกียรติ แต่ถึงนั้น เธอก็ยังเชื่อใจฉันเหรอ รุ่นพี่เคยบอกไว้นี่คะ ว่าความยุติธรรมของ XRT จะไม่เปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าในสถานการณ์ไหนก็ตาม ถึงแม้จะถูกปกคลุมด้วยฝุ่นละอองจาก ลม มรสุมแห่งความวุ่นวายของโลก แล้วสูญเสียแสงที่เปล่งออกมา แต่คุณค่าและความหมายเดิมของความยุติธรรมจะไม่จางหายไปค่ะ ผู้รุ่นพี่เป็นทั้งความฝันและอนาคตของพวกฉันนะคะ หากพวกฉันไม่เชื่อในอนาคตกองทหารของ <coughs> พวกฉันก็คงไม่เหลือเส้นทางนี้ตั้งแต่แรกหรอกค่ะ ผมพูดบอกว่าเหลือจริงเพียงว่าเลือก เพราะฉะนั้น ขออย่าได้หนีไปต่อหน้าพวกฉันเลยนะคะ รุ่นพี่ลูกิโนะ โอ้โห โอ้จริงถ้าพูดอย่างนี้คือซึ้งมากนะ เรามากันไกลมากแล้ว โอเคมีส่วนที่ตัดไปผมคุยโทรศัพท์ดู <laughs> ไหนตัดอะ <coughs> มาต่อ พวกเราเป็นกลุ่มที่ถูกตั้งขึ้นมาให้ใช้พลังมากกว่าที่จะรับผิดชอบตัวเอง หลังจากประธานองค์การนักเรียนหายไป พวกเราก็เอาแต่หาคนที่รับมา จะมารับผิดชอบพลังนี้ ถ้าปล่อยไว้อย่างนั้นทุกอย่างก็คงจะคลี่คลายไปแล้ว แต่เรา ก็เสียรายชื่อแห่งอำนาจที่ได้ รับมาจากคนอื่นตรงไม่สามารถละทิ้งพลังนี้ได้ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราเจอก็คือเงาในอดีต โชคชะตาเล่นตลกกับเราจริงๆ หัวหน้ากองซึคินุกิ ฉันเสียใจด้วยนะแต่ฉันต้องระเบิดหัวรบที่นี้ที่นี่ นั่นก็เพื่อฝัง ความรับผิดชอบในอดีตลงในให้ หัวนึกที่นี้ไปพร้อมกับเอ็กอาทีในอดีต เพราะฉะนั้น พวกเธอออกไปจากที่นี่เถอะขอร้องนะ รุ่นพี่ เฮ้ย บางครั้งผู้ใหญ่ก็มีช่วงเวลาที่รองรับความรับผิดชอบ กันลำบากอยู่นะ แต่ยังไงก็ไม่ควรวิ่งหนีความรับผิดชอบของชอบเด็ดขาด คุณครูรัชชา คุณครูคงไม่เข้าใจพวกฉันหรอกค่ะ คุณครูคือผู้ใหญ่ที่จัดการอำนาจและความรับผิดชอบทั้งหมดของตัวเองได้นี่คะ ถ้าคุณครูต้องเผชิญกับความรับผิดชอบที่เกินจะรับไหวเหมือนที่พวกฉันเจอแล้วก็ คุณครูจะเลือกทางไหน เหรอคะ ครูเลือกที่จะนอน แล้วปล่อยให้มันเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ ถึงจะมีวันพรุ่งนี้แล้วจะต่างออกไปยังไงเหรอคะ ความผิดพลาดยังคงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าและผลลัพธ์ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะ อาวุธที่ไร้ประโยชน์ ก็ต้องถูกทิ้งสิคะ แต่หัวเธอไม่ใช่อาวุธหัวเธอคือนักเรียน ต่อไปเหรอคะ คุณครูคิดว่าหัวฉันยังมีโอกาสครั้งต่อไปอีกเหรอคะ แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าไม่รู้อะไรก็แค่เรียนรู้ <coughs> ถ้ามีเรื่องยากๆก็ยื่นมือให้แก้กัน แกไม่ใช่แก้ <coughs> ในตอนที่ยากลำบากก็พึ่งพาซึ่งกันและกัน อะไรวะ นี่วะ พึ่งพาและซึ่งกันและกันในเมื่อโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ถึงตอนนั้นก็ค่อยรับผิดชอบก็ได้ อันไหนวะ เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่จริงจริงจังแล้ว และเมื่อโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ตอนนี้เรายังไม่ใช่ผู้ใหญ่สินะ แต่ก็เกือบจะผู้ใหญ่แล้ว ผมไม่รู้ว่า หน่วยทางกองทางพวกนี้อายุกันเท่าไหร่ฮะปีคือปีสามแล้วเนี่ย <coughs> โอ้ยยายซากิตัวนี้ยังยิงท้องฉันอีกแล้ว หนูน่าว่าเขานี่ตั้งใจนะ ก็บอกแล้วไงว่าให้ใส่กองกันกระสุนที่หน้าท้องไว้ แต่ถ้าสวมกองกันกระสุนระหว่างปฏิบัติการมันตะกดหน้าท้องจนหายใจลำบากน่ะ ก็ไม่เห็นต่างกดอะไรเลยนี่นะ น้องหูนะ สุดท้ายก็ล้มเหลวที่นั่นเพราะวัน ใช่ ท่านทำไม่สำเร็จ เป็นผู้ใหญ่ที่แปลสมคำล่ำลือเลยใช่ไหมคะใช่ไหมล่ะ น่าสินะแปลกคนจริงๆ แต่ถ้ามีผู้ใหญ่แบบนี้ ก็น่าจะปิดงานของวันนี้ได้อย่างสบายใจแหละเนอะ โอ้ ฮะ เราแพ้แล้วหัวหน้ากองซึคิยูกิ ยอมแพ้พร้อมกับรอยยิ้ม กองทหารเพราะยอมจำนน ช่วยพิสูจน์ด้วยมือของพวกเธอให้ทีนะ ว่าพวกเราในวันวานไม่ได้เลือกทางที่ผิด ยอมแพ้ ยกมือยอมแพ้ยกมือยอมจำนนด้วยรอยยิ้มสินะ โอเค <coughs> การนึกอำนาจที่ดู โอเคเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันมีกี่ตอนจบยังหนังมีอีกครับ <laughs> แต่ว่าตอน เอ้ยเดี๋ยว <coughs> เอาไงดีวะ เอา นั้นเอาไปว่าผมขอ <laughs> นั้นเอาไปว่าขอตอบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน คือสองนั่นแหละทำแค่สองตอนเองนั่นแหละ นั่นไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมอาจจะต่ออีกตอนนึงก็ได้ให้ต่อไปด้วย ถ้าไปต่ออีกตอนนึงก็ผมอาจจะต่อพรุ่งนี้ โอเคนั่นเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผมก็ มีเพียงขอพักไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ผม <coughs> นะ ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดหรืออ่านผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องไป